ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันการปรับสินค้าคงคลัง WMS การจัดการประวัติสต็อกสินค้า และสถานะสินค้าคงคลัง WMS ครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันทั้ง สาม ดังกล่าว ให้คลิกมาที่สินค้าคงคลัง สอง WMS การปรับสินค้าคงคลัง WMS การจัดการประวัติสต็อกสินค้า และสถานะสินค้าคงคลัง WMS ครับ ซึ่งจะขออธิบายการใช้งานฟังก์ชันการปรับสินค้าคงคลัง WMS เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันการปรับสินค้าคงคลัง WMS จะมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับยอดคงเหลือภายในคลัง WMS ให้เป็นยอดปัจจุบันตามที่ต้องการ ซึ่งก็จะเหมือนกับการใช้งานฟังก์ชันปรับสินค้าคงคลังตามปกติ ซึ่งยอดที่ปรับนี้จะมีผลกระทบแค่กับทางด้านของคลัง WMS เท่านั้นนะครับ สมมุติว่ากำหนดให้ยอดสินค้าคงคลังหลักมีสินค้าอยู่ที่รายการละ เก้าสิบ แต่พอเรามาตรวจสอบที่คลัง WMS กลับพบว่ามียอดที่ไม่ตรงกัน ซึ่งถ้าหากต้องการจะจัดการให้ยอดที่มีในคลังหลักและคลัง WMS เป็นยอดที่ตรงกัน สามารถทำได้โดยคลิกที่เมนูการปรับสินค้าคงคลัง WMS ที่ฟิลด์วันที่ตรงนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เนื่องจากระบบจะล็อกเป็นวันที่ตามจริงณปัจจุบัน ระบุข้อมูลของสินค้าที่ต้องการจะปรับยอดแล้วกดค้นหา จะปรากฏหน้าต่างการปรับยอดแบบนี้ขึ้นมาให้ครับ เลือกรายการสินค้าที่ต้องการทำการปรับแต่งยอด จากนั้นคลิกที่ปุ่มปรับแต่ง ระบุจำนวนยอดคงเหลือตามรายการสินค้าได้เลยที่ช่องจำนวนคงเหลือ หากตรวจสอบแล้วไม่พบรายการที่จะต้องแก้ไข สามารถกดปุ่มบันทึก เอฟ แปด ได้เลยครับ ถัดมานะครับ จะเป็นการอธิบายการใช้งานเมนูการจัดการประวัติสต็อกสินค้า ที่เมนูดังกล่าวจะเป็นการตรวจสอบประวัติการทำธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฟังก์ชัน WMS ครับ สามารถระบุเงื่อนไขพิเศษในการค้นหาได้ที่ฟิลด์ประเภทงาน เช่น การเพิ่มหรือว่าลดลง การย้ายจำนวน แต่ถ้าหากไม่ระบุเงื่อนไขในการกรองข้อมูลแล้วกดค้นหา จะเป็นการเรียกดูข้อมูลทั้งหมดแทนครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเห็นประวัติรายการธุรกรรมที่เคยทำไว้ทั้งหมดแบบนี้ครับ เช่น เมื่อสักครู่เรามีการปรับยอดคงเหลือของสินค้าคงคลังใน WMS กันมา ประวัติการจัดการดังกล่าวก็จะมาแสดงขึ้นแบบนี้ด้วยเช่นกันครับ หากลองมาดูที่คอลัมน์วันที่หมายเลข และวันที่เอกสารหมายเลข วันที่ที่ปรากฏบนคอลัมน์ทั้งสองจะแตกต่างกัน เนื่องจากว่าหากเป็นคอลัมน์วันที่หมายเลข จะหมายถึงวันที่ที่มีการทำงานดังกล่าว แต่คอลัมน์วันที่เอกสารหมายเลข จะหมายถึงวันที่ที่ปรากฏบนเอกสาร เช่นแบบนี้ครับ หากต้องการลบรายการประวัติหรือเอกสารที่เคยสร้างไว้ในฟังก์ชัน WMS สามารถเข้ามาลบได้เลยที่เมนูการจัดการประวัติสต็อกสินค้า โดยให้คลิกที่บนวันที่เอกสาร คลิกที่ปุ่มลบด้านล่างตรงนี้ครับ ในส่วนสุดท้ายสำหรับเมนูสถานะสินค้าคงคลัง WMS จะเป็นเมนูที่เอาไว้ตรวจสอบยอดสินค้าคงเหลือที่เกิดขึ้นในฟังก์ชัน WMS ครับ ซึ่งจะแบ่งประเภทการตรวจสอบออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ตามหมายเลขสินค้า และ สอง ตามสินค้า หากคลิกเลือกที่ตามประเภทหมายเลขสินค้า จะเป็นการเรียกดูยอดคงเหลือของสินค้าที่มีการลงทะเบียนหมายเลขสินค้าคงคลังทั้งหมด ซึ่งจะรวมไปถึงสินค้าที่เป็นตัวเดียวกัน เพียงแต่แตกต่างกันที่หมายเลขสินค้าคงคลังนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเลือกดูตามสินค้า จะเป็นการดูยอดคงเหลือตามรายการสินค้าที่มีในฟังก์ชัน WMS ทั้งหมดครับ